ขอบคุณครับฝากคนละ
สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลําเพลิน Official นะครับ อันนี้เวลา1 ทุ่มนะครับ อาจารย์นักดนตรีก็กำลังติดตั้งอุปกรณ์เตรียม check sound นะครับพี่น้อง
ชีวิตเราเศร้าระทม
FC กับมาปูสาดเต็มแล้วครับ
วันคืนไม่มีวันจะเหือดหายเมียเคยรักของพี่มากลับกลายสุดเสียดายไม่ชอบชะบา
ส่วนทางผุ่นคนหลายๆผุ่นเป็นน้องอุ๋งอิงนะครับ น่าจะ ถ่ายรูปกับ FC ครับ
จำได้ไหม
น่าจะขายเสื้ออยู่นะครับ
ของพี่อย่าเปลี่ยนใจ ก่อนที่ไปเศร้าที่เธอ เสียใจเด้
มาคุณแม่นะคะคุณแม่ร่วมสนุก
เมียตัวเมียเพิ่นเสียดาย
กับเราได้มาล้วงทองออกจากกล่อง
ได้ส่งมา
มาเร็วๆเดี๋ยวมีรางวัลให้นะคะ
สนามมันนี้กว้างครับพี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับ
จ่ายเงินให้เขาใส่เขาเอาเงินแล้วยังเอาเมียของพี่แม่นี่หลีที่น้องเมียเขาสร้างเป็น
รับขนม
ใจรถเป็น
รับขนมหนึ่งถ้วย
สั่งรถไอ้ซ้ำสา
และชิมขนมได้นะคะชิมฟรีด้านนี้เลยค่ะหยิบชิมได้เลยจ้าขนมเปียกปูนนะคะคุณแม่มาแล้ว ชิมฟรีชิมฟรีจ้าหยิบชิมฟรีได้เลยค่ะหยิบเลยจ้าคนละถ้วยคนละถ้วยสองถ้วยหยิบเลยค่ะหยิบแล้วอย่าเพิ่งไปถ่ายรูปหน่อยจ้าแม่มาเลยหยิบได้เลยจ้าหยิบได้เลยนะคะขนมเปียกปูนจ้า
เย็นเย็น
เอาไว้มาด้านนี้ถ่ายรูปยิ้มสวยๆจ้า
อ่ะ
ยิ้มยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย
นี่นะครับ อร่อยดีนะครับ อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกนะครับ
อร่อยดีอร่อยดีเข้มข้นหอมมันนะ
กะทิแท้ตาอร่อยด
เหมือนกะทิคั้นสดนะโอเค
ี นี่ครับพี่น้องผู้สนับสนุนหลักของเราครับ
ขอบคุณค่ะ มาเล่นเกมได้นะคะเล่นเกมล้วงทองได้นะจ๊ะเดี๋ยวหนูมีแก้วน้ำแจกให้ด้วยนะมาเร็วๆคุณแม่มาด้านนี้เลยนะ
อ่ะแม่หยิบให้หน่อย
มาล้วงทองออกจากกล่องได้เดี๋ยวมีแก้วน้ำแจกให้คนละหนึ่งใบจ้ะ
แม่ขอถ่ายรูปหน่อยแม่ชูให้หน่อยแม่ชูให้หน่อย
มาเร็วคุณแม่มา
หนึ่งสองสาม
กะทิแท้ของเรานะครับ
ลองจากนี่จ้าเดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคุณแม่นะเรียกคุณแม่อีกมาเร็ว
หยิบได้เลยจ้า
มา ไม่ลองไม่รู้เดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็มีของแจกให้เหมือนกันนะคะมันจะนี่เลยนะคะจะมีขนม
กินได้หลายห้องหวานกินได้หลาย
ประเภทเค้กหวานนะคะแจกให้ อ่ะคุณแม่เอาเลยเริ่มเลยล้วงได้เลย ค่อยๆออก ถอยมือหน่อยถอยมือหน่อยให้อยู่ตรงๆ ขยับลงหน่อยขยับลงหน่อย
FC กำลังหลั่งไหลเข้ามาครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปนำเบิ่งบรรยากาศทางด้านหน้านะครับ
ขยะอยู่ด้านนี้นะคะคุณแม่ข้างๆบูธนะจ๊ะกินเสร็จแล้วไม่รู้จะทิ้งที่ไหนนำมาทิ้งตรงนี้ได้เลย
บัตรราคา140 บาทนะครับพี่น้อง นี่ครับทางด้านหน้าเรา140 บาท
มาแม่ไปเริ่มเลย
พาพี่น้องย่างเมืองตลาดครับพี่น้อง ตลาดนี่บักคักเลยครับ ทางด้านฝั่งโน้นนะครับ
ได้ไม่ลงก็ได้มีของแจกถ้าล้วงได้ล้วงไม่ได้ถ้าล้วงได้อยู่ในนี้
ตอนนี้ยังช่วงหัวค่ำอยู่ครับ FC กำลังกินข้าวกินน้ำ
เช็คเช็ค
ไปจักบาทแม่นี่
3 4 5ทดสอบ กระแสเสียงจากเวทีทำการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไปทำไมครับ สองใบเลย
ครับ ขณะนี้ทางคณะกรรมการผู้จัดงานขออนุญาตครับขอความร่วมมือจากแฟนๆพี่น้องที่อยู่ภายในนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ทางคณะกรรมการผู้จัดงาน
ใบละ 100 สองใบกับ 200 200เลยปะ 200
ครับจะได้จำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือเด้อครับ
โอเค เอาไว้เด้อ
FC แฟนคลับแฟนๆทุกท่านนะครับ
นี่ 95 ทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมเอา
ขอความกรุณาไปซื้อบัตรกันก่อนนะครับผม
95
เราจะได้
ครับ
อำนวยความสะดวกให้กับ FC ครับแฟนคลับที่กำลังจะเข้ามาครับตอนนี้ขอความกรุณาได้เลยนะครับขอความกรุณาลุกได้เลยครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ขออนุญาตเคลียร์ครับเพื่อให้กับ FC ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ ขอความร่วมมือเพื่อความสะดวกของทางผู้จัดงานนะครับ
ครับพี่น้องตอนนี้ยังช่วงหัวค่ำอยู่นะครับเพิ่งจะทุ่มหนึ่งนะครับ
ขอความร่วมมือลุกตอนนี้เลย
ยังพี่น้องยังเดินพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อการเดินตลาดครับตลาดด้านในวันนี้มีตลาดนัดด้วยนะครับตลาดใหญ่มากครับ
ขอประกาศนะครับท่านใดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับรบกวนออกด้านนอกก่อนนะครับ ครับผมทางเจ้าหน้าที่จะได้จำหน่ายขายบัตรขายตั๋วแล้วนะครับ
นี่มันตลาดเลยไหวแล้วจิ พี่น้องมาครับหมดครับ ตลาดสดนะครับ
โอเค
จะได้กินมาเนาะหอยนะพี่น้อง ได้กินหอยข้างครับ เป็นเวลาขายหอยอยู่ทางนี้แหละ แม่นบ่ เป็นเวลาขายหอยทางนี้ครับ
ของน้อยของใหญ่ เย้เป็นว่าของน้อยของใหญ่
ตลาดไหว้แล้วครับพี่น้อง ผมรู้ว่ามันสิอยู่เด้อครับ ใหญ่สุดหรือเปล่าครับเนี่ย ใหญ่กว่านี้มีบ่ครับ พี่น้องละมุด 3 โล 100 พี่น้อง หาอะไรพ่อ เขาจะมากินหอยคาง ร้านอยู่ไหนไม่รู้ ฮะ กลับไปค้างอยู่บ้านมานะวะ มันก็บอกคือพี่น้องครับ แต่กินหอยคาง มันว่าไปค้างอยู่บ้านมันนะ ร้านอยู่ไสบุ ซุมมันตัวมาซะได้บุ
<laughs>
เห็นบ่ครับ
ขาย
มันคือแก่นแท้
กินได้มื้ออื่นจ้ะ
ฮะ
ของมาวันนี้ พรุ่งนี้เย็นนี้กินได้เลย ของ
ซื้อมื้อนี้กินมื้ออื่น
ก็ดีเด้ กินได้เลย
มันก็นิ่ม มันก็ทันได้นั่นเลย
หยิบเอาค่ะ
บ่
มันเพิ่งมาจ้ะ เอาเละมาขายบ่ได้ค่ะ มันเละ มันต้องกินแบบขายแบบนี้ มันเป็นสิบ่ขาดทุน
เอา
เป็นละมุดกรอบ อันนี้กินได้เลยค่ะ กินได้เลย
ถ้าแม่ค้าเอาเละมาขายขาดทุนค่ะ มันเน่า มันตั้งแต่ในลังพุ่นน่ะ
พ่อ ชิมดูครับพี่น้องนี่ครับ
เอาเลย
ชิม หมากละมุดครับ ตอนยามเช้านี่ โอ้ แต่ว่าขายดีบ่ละมุดครับ
ขายดีค่ะ
เหรอ โอ้ เพราะว่าตอนเช้ามากินละมุดเต็มเลย โอ้ มาทำงานใกล้นะ มันละมุดขายดีหรือเปล่า <laughs> ฮะ
นั่นแหละ
นี่นะ <laughs> ยามเช้าเฮ็ดงานนำกัน ยามเช้าเก็บของเก็บหานำกัน กินละมุดคือเต็มแท้ บักส้มก็มีขายนี่พี่น้อง นี่ครับ บักส้มบักเขือก็มีขาย แต่ว่าถือกินแต่ละมุดยามเช้าครับ
มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิ
ฮะ
เจ้าเบิ่งหมอลำสิ
ผมมานำหมอลำครับ ผมบ่เบิ่งคือมือครับ ผมบ่เบิ่งอย่างเดียว
เอาซื้อให้แน่ เหมา
เอาพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า